สวัสดี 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 สวัสดี
หนาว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 นั่งนั่งนอนนอนต้องห่มผ้าห่มใครไปภูกระดึงต้องพิงไฟ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับแฟนคลับของฮักเคี้ยงฮักเชียงใหม่ทุกๆท่านนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ดีสำหรับผมนะครับ ปีนี้ปีที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ก็ได้มีโอกาสที่จะเข้ามาอยู่ในวงการของการเมืองของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ การเมืองท้องถิ่น ก็ได้เห็นประชาชนนะครับ ได้เห็นผู้ใหญ่หลายๆท่านช่วยสนับสนุนในตัวผมด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้สำหรับโอกาสดีๆที่ให้กับผมในปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ประชาชนทุกๆท่านที่ลงพื้นที่ไปก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่ประชาชนทุกท่านให้การสนับสนุนสำหรับกลุ่มพิงคนครเพื่อไทยเชียงใหม่ของเรา โดยเฉพาะกลุ่มศรีวิชัย แขวงศรีวิชัยของเรานะครับ แล้วก็แขวงอื่นด้วยนะครับ แล้วก็แฟนคลับที่ช่วยแชร์ช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook นะครับฮักเคี้ยงฮักเชียงใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube ฮักเคี้ยงฮักเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ มีเรื่องของ ไอ จี นะครับ ตอนนี้ก็เปิดช่องเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านติดตามนะครับสำหรับแฟนคลับทุกๆท่านที่เข้ามาช่วยกัน ชมนะครับ ในช่องต่างๆของของผมนะครับ ปีนี้ก็ ก็เป็นปีที่ดีนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ในปีหน้าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่กำลังจะมาถึงนะครับ ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ ก็อยากให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ มีความเจริญนะครับ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ประสบความสำเร็จในหน้าที่เรื่องการเงินการทอง ในเรื่องการลงทุน ในเรื่องการใช้ชีวิตนะครับ พร้อมด้วยสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ลูกหลานมีความสุขนะครับ ทุกคนในบ้าน มีความสุขนะครับ แล้วก็ทุกคนมีผู้ใหญ่ที่ช่วยคอยสนับสนุน แล้วก็ทำให้ชีวิตเจริญเจริญยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อยากให้เชียงใหม่เนี่ยมีชีวิต มีเป็นเมืองที่มีความสุขที่ยั่งยืนเพื่อคนเชียงใหม่ในอนาคต ในเร็วๆวันนี้นะครับ ในปีหน้านี้เราก็จะพร้อมสำหรับการลงพื้นที่อย่างเต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะไปหาประชาชน ทุก ตารางนิ้วของเทศบาลนครเชียงใหม่ แล้วก็จะไปหาประชาชน แม้ว่าจะฟังเสียงเล็กๆของประชาชนเราก็จะฟังนะครับ สายตาเล็กๆของผมนะครับ ก็จะไปมองในสิ่งเล็กๆของประชาชนในสิ่งที่อยากได้นะครับ คำพูดของผมก็พยายามจะสื่อสารให้กับเป็นเสียงที่สะท้อนของประชาชนเพื่อให้ ชาวประเทศไทยนะครับ หรือชาวเชียงใหม่หรือชาวโลกได้รับรู้ว่าเราต้องการอะไร และเราต้องการที่จะปรับปรุงเมืองเชียงใหม่ได้อย่างไรนะครับ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จดังที่หวังไว้ทุกประการ ด้วยเทอญนะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จมากๆนะครับสำหรับ ประชาชนชาวเชียงใหม่ทุกๆท่าน นะครับ ครับผมก็อยากจะ เอ่อให้ทุกท่าน ได้ในสิ่งที่ทุกท่านหวังเอาไว้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้นะครับ ฮักเคี้ยงฮักเจียงใหม่ครับ กลุ่มพิงคนคร เพื่อไทยเชียงใหม่ ความสุขที่ยั่งยืนเพื่อคนเชียงใหม่ เลือกเฮียน้อยชาตรีเชื้อมโนชาญ ท่านชูชัยเลิศพงษ์เดชสอนสวกองนะครับ แล้วทุกท่านปีหน้าเราจะได้เจอกับมิติใหม่ของการเมืองท้องถิ่นที่จะทำให้ทุกท่านไปสู่ความมั่งคั่งเจริญและยั่งยืนด้วยความสุข ขอบคุณครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดี ให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย สวัสดี สวัสดีปีใหม่